สวัสดีกันตอนเย็นครับ PAi SGM เนาะ ก็ หมอกหนาเหลือเกินนะ ไฟป่า หมอกหนา อากาศร้อนอบอ้าวนะ แต่ก็จะพามาแช่น้ำร้อนนะ ก็มีเวลาอยู่ครับ สิบห้า นาที ก่อนโป่งน้ำร้อนท่าปายจะปิดนะ ก็พาเข้ามา อ่าส่วนนี้ก็เป็นลานกลางเต็นท์นะ นะลานกลางเต็นท์ สุขา ถ้าจะมาหน้าหนาวมากางเต็นท์แถวนี้นะบรรยากาศช่วงหน้าหนาวดีมาก ตรงนี้ก็เป็น parking car นะครับ ลานจอดรถนี่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปประมาณห้านาทีนะ ถ้าจอดรถตรงนี้นะ ก็จะมี บ่อน้ำแร่นะ บ่อน้ำร้อนท่าปายนะครับผมไม่ได้มาหลายวันละน่าจะเป็นสองอาทิตย์ละที่ไม่ได้มาที่นี่นะครับ ก็สวัสดีไปอย่างเป็นทางการนะ PAi SGM ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ โป่งน้ำร้อนท่าปายครับผม อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะโป่งน้ำร้อนท่าปายนะโป่งน้ำร้อนท่าปายนะ นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็หลังจากเสร็จภารกิจนะ ก็ อยู่หน่วย <laughs> หน่วยหน่วยทำงานนะบริการประชาชนนะครับเสร็จแล้วก็ เข้ามานะแช่น้ำร้อนกันเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้ออากาศมันร้อนอบอ้าวมากนะครับสี่สิบองศา สี่สิบสององศาแต่ก็มาครับเพราะว่า เราไม่ได้มานานละ กล้ามเนื้อเราไม่ผ่อนคลาย ช่วงกลางคืนก็มีการนอนนอนหลับนะนอนหลับไม่ค่อยเต็มอิ่ม ปกติช่วงนี้คนไข้เยอะครับ ก็มารับบริการที่โรงพยาบาลปายเนาะก็ ไม่อยากให้มาสักเท่าไหร่นะก็อยากให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ PAi SGM ก็นำบรรยากาศที่แห้งแล้งมาฝากนะ ก็ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อย <laughs> เพราะว่าเดินนะเดินเห็นไหมครับเดิน เข้าไปนู่นเลยบ่อน้ำแร่นะ บ่อน้ำแร่ธรรมชาติโป่งน้ำร้อนท่าปาย อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนคสอง โป่งน้ำร้อนนะร้อนมากๆแต่ก็มา เพราะว่าอยากให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายนะครับเพราะว่าเราทำงานกล้ามเนื้ออาจจะเครียดนะ อ่า ซึ่งเวลาเราเดินเข้ามานะครับ ก็เตรียมน้ำเตรียมท่าให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มอาหาร ก็เตรียมมาแต่อย่าไปดื่มอย่าไปกินในบ่อน้ำนะครับ ก็ให้เกียรตินะสถานที่ ขยะก็เก็บมาทิ้งนะครับ นะฮะ ขยะก็เก็บมาทิ้งในถังเจ้าหน้าที่ก็เตรียมถังให้เรียบร้อยนะครับ บ่อน้ำร้อนก็มีตั้งแต่สามสิบหก สามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบสอง สามสิบสาม นะครับซึ่ง ก็ลดหลั่นกันเป็นขั้นบันไดเป็นการ เวลาน้ำมันไหลไปนะจากที่มันร้อนๆอ่ะมันก็จะระเหยก็วัดอุณหภูมิก็เทสชิ่งมา ก็ไม่ต้องแช่ร้อนครับช่วงนี้อากาศร้อนนะสี่สิบสอง สี่สิบสามองศา ฝุ่นก็ ปกคลุมนะ ปีนี้ดีนะครับฝุ่นก็ไม่ไม่ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่ ปกติในระยะเวลานี้นะฮะ ฝุ่นก็จะอยู่ที่ประมาณสักสี่ร้อยนะ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ อยู่ประมาณที่สี่ร้อยนะครับ แต่ว่า แต่ว่า ปีนี้ก็ มาตรการของรัฐบาลนะ เผา จับปรับยึดที่ทำกินนะ ก็ เป็นในส่วนของ การบังคับใช้กฎหมายนะครับก็ ตรงนี้ก็ น่าจะสามสิบสององศาครับตรงนี้นะ เย็นๆแล้วตรงนี้เย็นๆก็เล่นได้ ส่วนบ่อนี้ก็เป็นบ่อน้ำร้อนนะบ่อน้ำร้อนน่าจะสักสามสิบสาม สามสิบสี่องศา นะฮะก็ท่อน้ำไหลมาจากข้างบนนะ มาพักไว้นะครับ ก็เราก็มาสังเกตนะตรงไหนที่มันไม่สะอาด เราก็ไม่ต้องลงเล่นนะครับเพราะว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำความสะอาดหมุนเวียนตามรอบ การคลีนนิ่งนะครับ ก็เข้ามาชม โป่งน้ำร้อนท่าปายกันนะ ก็ มาแช่เพื่อจะให้ กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายเนาะ สำหรับผมนี้เป็นตะคริวมาสักสองสามวันละ นอนหลับก็เป็นตะคริวนะครับ ถ้าเราเดินขึ้นไป ก็จะเป็นโป่งน้ำร้อนที่กำเนิดแต่ว่าเราไม่มีเวลานะวันนี้เนาะก็ขออนุญาตลงเล่นน้ำแล้วกันนะ PAi SGM ยินดีต้อนรับทุกท่านนะถ้ามาปายก็แวะมาแช่น้ำร้อนได้นะคนไทยเจ็ดสิบบาทนะครับ คนในพื้นที่ฟรีนะครับสำหรับฝรั่งชาวต่างชาติก็อยู่ที่สี่ร้อยบาทเนาะก็ ขอทุกท่านมีความสุขนะ ระหว่างนี้เราก็จะเก็บบรรยากาศการแช่น้ำมาให้ชมแล้วกันนะเราเดินไปสุดๆแล้วกัน ก็ขออนุญาตไปแช่น้ำร้อนโป่งน้ำร้อนท่าปายก่อนเพื่อ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ Let's go.
สวัสดีครับ มามานานหรือยัง มานานหรือยัง มานานหรือยัง
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียว How long you stay?
เอ่อผม <laughs> ตัวนี้
ตอนเนี้ยตอนเนี้ย how long stay ตอนเนี้ยมาตอนนี้
นาที
โอเคห้านาที โอเค โอเค ไปเราก็ ไปชมบ่อน้ำร้อนกันตรงนี้ร้อนมากนะครับ ไม่ต้องลงนะ น้ำใสมากเลยครับ ไม่มีขนนะ <laughs> เพราะอากาศมันร้อนนะ เดี๋ยวเราลองสัมผัสดู ว่าเราจะทนร้อนได้ไหม อันนี้ สามสิบสี่ องศา น่าจะไม่ใช่นะครับ น่าจะสัก สามสิบห้า องศา แต่ว่า ก็น่าจะเล่นได้ครับตรงนี้ แต่ข้างบนสุดผมไม่ไปนะ ก็มันร้อนมากนะครับ สามสิบหก องศา แต่จะเก็บบรรยากาศมาให้ชมแล้วกัน เดี๋ยววางของก่อน วางของไว้ตรงนี้นะ ไป ก็เดินเล่นก่อนนะ มีเวลาสัก สิบ สิบห้า สิบหก นาทีนะ ในการแช่นะครับ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เพราะว่าเดี๋ยวก็ปิดละ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีละเนาะ ที่นี่ปิดประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ ส่วนบนสุดนะ ไม่มีใครลงเลย <laughs> เพราะมันร้อนมาก เดี๋ยว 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 ลื่นนะอ้าย อ้ายร้อนจัดเลยครับ โอเค เราจะไปตรงนู้นกันนะ ตรงนู้นเป็นน้ำเย็นนะครับ ตรงนู้นเป็นอุณหภูมิน้ำเย็นนะ อุณหภูมิปกติ normal water นะ normal water temperature water normal นะครับ ก็ลองลงดูนะตรงนี้ เดี๋ยวผมลองลงให้ท่านดูแล้วกันนะ ผมลงน้ำเย็นก่อนเพื่อจะปรับสภาพร่างกายนะ เพราะว่าอากาศข้างนอกมันร้อนมากนะ ขออนุญาตพุทกล้องไว้ตรงไหนเอ่ย push this camera ตรงนี้ไหม ตรงนี้น่าจะได้นะ ครับขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงอ้าว ได้ไหมได้ไหม ถ้าได้ก็ลงเลย ถ้าไม่ได้ก็ต้องย้ายอ้าว ได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ ตรงนี้ ครับ วับวับวับได้ไหมครับ โอเค หาก้อนหินสักก้อนครับ น่าจะได้ เดี๋ยวปรับภาพแป๊บหนึ่งครับ โอเค ตรงนี้ได้เลยครับ โอ้โห เหมือนมีใครมาเตรียมมาให้เราเลยฮะ ตรงนี้นะ ก้อนหินตรงนี้นะ ไป ลงเลย let's go ลงน้ำเย็นก่อนนะ เย็นเย็นชื่นใจ ลื่นหั ล้านเลยฮะ เย็นเย็นชื่นใจ ใสใสฮะ อุ้ยตก เกือบไปครับ โทรศัพท์ตกครับ หาที่ตั้งใหม่ครับแป๊บหนึ่งนะ จะเก็บบรรยากาศสักหน่อย โทรศัพท์นี้ดันมาตก ดีไม่ตกน้ำนะครับ โอเค โอเค ลองตรงเก็ตตรงนี้ ตั้งตรงนี้แล้วกันนะ แต่ตรงนู้นไม่ไปนะร้อนมา สามสิบหกองศานะ ไม่ไหวครับ แช่น้ำเย็นก่อน ปรับสภาพร่างกายก่อนครับ อ่ะ ขออนุญาตตั้งตรงนี้แล้วกันครับ ถ้าตั้งได้ก็ไป ถ้าตั้งไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอ้ ได้ครับ ได้ ได้ครับ ได้ แต่ก็ขอเหลี่ยมนิดนึง อ่ะเหลี่ยมนิดนึงอ่ะเหลี่ยมนิดนึง อยากได้ก้อนหินสักก้อนครับ อยากได้ก้อนหินสักก้อนครับมา โอเค ผมได้ก้อนหินแล้วนะ วาง ปึ๊บ <coughs> นี่ น่าจะได้ครับ ก็มาไม่ได้ตั้งตัวนะครับ ออกที่ทำงานมาก็มาเลยนะครับ ทำงานไปเที่ยวไปนะครับ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของผมอยู่แล้วนะ ทำงานไปเที่ยวไปก็เป็นบรรยากาศ มีภารกิจก็กลับไปทำนะ ก็อย่าให้มันเสียงานเสียการนะครับ ไป อย่าตกนะครับ ผมจะไม่ขยับนาน <laughs> อันนี้เป็นบ่อน้ำเย็นนะ บ่อน้ำเย็น ก็ปรับสภาพร่างกายนะ ก็ปรับสภาพร่างกายสภาพกล้ามเนื้อก่อน ก่อนจะลงน้ำร้อนนะครับ ก็ อากาศมันร้อนมาก ก็ปรับอุณหภูมิร่างกายก่อน ไม่งั้นจะเกิดภาวะช็อกนะครับ ปรับร่างกายก่อนแล้วกัน เย็นเจี๊ยบเลยครับ ปรับร่างกายเย็นเจี๊ยบเลย ก็ ท่านที่มาปายก็แนะนำนะครับ บรรยากาศ ธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ข้างล่าง ระดับใต้ต้นไม้เนี่ยมันจะไม่มีควันไฟนะครับก็สามารถมาสูดออกซิเจนได้นะ ก็ เข้ามาใน นพสอง โป่งน้ำร้อนอ่าอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับก็ มา แช่น้ำได้อันนี้เป็นบ่อน้ำเย็นนะ บ่อน้ำเย็นนะครับ ก็ผมปรับอุณหภูมิร่างกายแป๊บหนึ่งไม่งั้นจะเกิดภาวะช็อกนะครับก็อันนี้เป็นบ่อน้ำเย็นนะเป็นบ่อน้ำเย็นนะครับ เป็นบ่อน้ำเย็นก็ฟังเสียงเพลงตรงนี้ได้นะครับ ฟังเสียงได้ฮะ เราไม่เข้าไปนะเราอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเราไปแช่น้ำร้อนละมีเวลามีนิดเดียวนะ ก็เก็บบรรยากาศระหว่าง มาแช่น้ำร้อนนะครับก็ปรับอุณหภูมิปรับร่างกายก่อน อากาศข้างนอกสี่สิบสององศานะ อากาศข้างนอกสี่สิบสององศานะ ตอนนี้เราก็ปรับอุณหภูมิร่างกายก่อน นะครับ โอเคเราไปแช่น้ำร้อนกัน ก็ ผม เมื่อกี้ผมเช็คน้ำแล้วว่าอุณหภูมิของผม มันได้ที่เท่าไหร่นะผมไปเช็คที่สามสิบสี่น่าจะโอเคครับสามสิบสี่องศาเดี๋ยวผมไปสามสิบสี่องศาครับตอนนี้ปรับสภาพร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ไม่ไหวสามสิบหกนี่ไม่ไหวนะมันร้อนมากเกิดภาวะช็อกเดี๋ยวมีสโตรกนะครับ ก็ส่วนนี้ก็เป็นบ่อน้ำร้อนขึ้นไปสามสิบเจ็ดองศาข้างบนเป็น ที่กำเนิดมา น้ำเย็นที่มันเกิดขึ้นมาก็จะเกิดจากไร่ไม้นะครับน้ำร้อนก็โดนโดนอ่าเฟิร์นพวกเนี้ยกร่อนเข้ามาก็เป็นน้ำเย็นไหลเข้ามาตรงนี้จะอุณหภูมิต่ำนะครับผงนู้นอุณหภูมิสูงเข้ามาจากน้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปสามสิบสี่องศากันไป let's go ปรับอุณหภูมิร่างกายละนะครับ อ่า balance temperature of body ละก็เราจะก็ไปแช่น้ำกัน โอเค ขอทุกท่านมีความสุขนะ ไปไหนมาไหนก็ เดินทางให้มีความปลอดภัยนะครับ Pai SGM ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็มาไปก็สามารถเข้าไปดูในช่องได้นะครับ ที่ไหนน่าควรมา วันนี้ก็มาแช่น้ำร้อนกัน ก็เจอเพื่อนกีเปิดเจอปีเตอร์นะ ก็เขาพูดไทยแล้วล่ะนะ ก็มีกฎระเบียบนะครับ การชัดเจนนะครับ โอเค ขอให้ท่านมีความสุขนะ Pai SGM สวัสดีครับ